Bsuv เดือดอีกแล้ว เดือนนี้รถจีนเข้าป้ายเป็นอันดับหนึ่ง รถญี่ปุ่นร่วงลงไปไม่น่าเชื่อ เดือนนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเลสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านมาดูยอดขายรถในกลุ่ม Bsuv นะฮะ วันนี้จะพามาดูรถในกลุ่ม Bsuv ในเดือนสิงหาคมนะครับ แล้วก็มียอดขายรวม แปด เดือนด้วยนะครับ ต้องบอกเลยนะฮะว่าเดือนนี้ค่อนข้างจะน่าสนใจแบบมากๆเลยนะ เพราะว่าเดิมทีนะครับ รถในกลุ่มเนี่ยนะฮะจะเป็นรถญี่ปุ่นนะที่เป็นผู้นำเสมอนะครับ แต่เดือนนี้กันเลสซิ่งขออนุญาตเอารถ EV มารวมด้วย ก็เลยมีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะพามาเริ่มต้นพูดคุยนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของรถ Atto สาม นะครับ รถ Atto สาม เนี่ยก็คือเป็นรถ EV ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องเติมน้ำมันนะฮะ เป็นรถที่เสียบปลั๊กชาร์จไฟนะครับทำยอดขายเนี่ยณปัจจุบันนะฮะเป็นปีแรกที่ทำตลาดในประเทศไทยเนี่ยแปดเดือนทำยอดขายไปมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ คันนะครับ แล้วซึ่งจริงๆยอดยอดนี้นะฮะเป็นยอดจดทะเบียนนะครับไม่ใช่ยอดขายนะฮะแต่ว่าการซิ่งขออนุญาตเอามาอ้างอิงเป็นยอดขายแล้วกันนะครับโอ้โหถือว่าเป็นปีที่ดีแบบดีมากๆนะครับวันนี้ก็เลยจะพามาได้เรียงนะครับถึงสิบอันดับเลยแล้วกันนะครับวันนี้จะพากันไปแบบเร็วๆสักนิดหนึ่ง เริ่มต้นดูที่อันดับสิบนะครับอันดับสิบก็คือ เอ็ม จี แซด เอส ยอดขายเดือนล่าสุดนะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบสองคันต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ยไม่ค่อยจะสูงแล้วนะครับสำหรับ เอ็ม จี แซด เอส นะครับแล้วพอมาดูทางด้านของตัวยอดขายรวมแปดเดือนนะฮะ เอ็ม จี แซด เอส เนี่ยมียอดขายที่ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด คันอ่าซึ่งต้องบอกว่าก็ไม่ค่อยจะสูงสักเท่าไหร่นะครับต้องเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับ เอ็ม จี แซด เอส เนี่ยเดิมทีนะฮะเนี่ยคือเบอร์ต้นๆเลยนะครับแต่ตอนนี้โมเดลอาจจะเก่าไปสักนิดหนึ่งนะครับนี่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับเก้า อันดับเก้าก็คือ เอ็ม จี วี เอส เอ็ม จี วี เอส ทำยอดขายเดือนล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบห้าคันในเดือนสิงหาคมนะครับยอดขายอาจจะยังไม่เปรี้ยงสักเท่าไหร่นะฮะอันนี้คือตัวใหม่ล่าสุดของเขาด้วยนะครับแล้วยอดขายแปดเดือนเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยห้า คันนะครับอ่าซึ่งก็ต้องบอกว่านี่เป็นเดือนปีแรกเลยนะครับสำหรับทางด้านของ เอ็ม จี วี เอส นะครับหลังจากที่เปิดตัวออกมานะยอดขายรวมกันนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อย ก็ถือว่าโอเคแล้วกันนะฮะรอดูในปีถัดไปนะครับนี่มาดูทางด้านของที่อันดับแปดนะครับอันดับแปดก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ ยอดขายเดือนล่าสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยเเก้าสิบสี่ คันนะครับ ตัวยอดขายเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสูงสักเท่าไหร่แล้วนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับเดือนที่ผ่านมานะครับเดือนสิงหาคมเหลือที่ร้อยกว่าคันเท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวยอดขายรวมเนี่ยมีมากถึง สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด คันใน แปด เดือนนะฮะต้องบอกว่าทางด้านของ ซี เอ็กซ์ สามสิบ เนี่ยรูปร่างหน้าตาเขาเนี่ยดูเท่มากนะครับคล้ายๆกับ Mazda สาม แต่เป็นตัวยกสูงขึ้นมานะฮะโอ้ดูดีแบบมากๆเลยมาดูที่อันดับเจ็ดนะครับวันนี้จะพาไปเร็วแบบมากๆเลยนะครับอันดับเจ็ดก็คือ Haval Jolion Haval Jolion มียอดขายเดือนสิงหานะครับอยู่ที่สองร้อยแปดสิบสี่คันนะฮะต้องบอกว่าโอ้โหยอดขายถือว่าดูดีเลยนะครับ Haval Jolion นะครับแต่พอมาดูทางด้านของตัวยอดขายรวมแปดเดือนนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบห้า คันซึ่งตัวยอดขายนี้นะครับต้องบอกว่าเกาะกลุ่มถือว่าไม่ได้ขายน้อยไม่ได้ขายเยอะนะครับประคองตัวได้รูปร่างหน้าตาเท่มากเลยนะครับราคาก็ไม่แพงด้วยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับหกนะฮะ อันดับหกก็คือ Honda ดับเบิลยู อาร์ วี ทำยอดขายที่สองร้อยแปดสิบห้าคัน Honda ดับเบิลยู อาร์ วี นะครับปีนี้ถือว่าเป็นปีแรกนะครับที่ทำตลาดนะฮะและจริงๆก็ทำตลาดมาไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับ ตัวยอดขายเนี่ยถือว่าดูดีเลยนะครับสองร้อยกว่าคัน ยอดขายรวมแปดเดือนนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คันนะครับแต่จริงๆจะเรียกว่ายอดขายแปดเดือนก็คงไม่ถูกนะครับเพราะจริงๆแล้วอ่าก็เพิ่งเริ่มขายเมื่อช่วงงานมอเตอร์โชว์ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมานี้เองนะครับโอ้โหถือว่ายอดขายเนี่ยใช้ได้เลยนะครับขายไม่กี่เดือนแต่ หนึ่งพันห้าร้อย เลยนะฮะที่มาดูที่อันดับถัดมานะครับ อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับห้า อันดับห้าก็คือ Mazda ซี เอ็กซ์ สาม ทำยอดขายเดือนล่าสุดนะฮะอยู่ที่สองร้อยแปดสิบเจ็ดคันในเดือนสิงหาคมปีหกหกนะฮะยังถือว่าแรงไม่เลิกจริงนะครับและล่าสุดนะทางด้านของ ซี เอ็กซ์ สาม เขามีตัวใหม่ล่าสุดออกมานะครับก็ปรับนั่นปรับนี่ดูดีขึ้นมาเยอะเลยนะครับอพอดูยอดขายรวมเนี่ยต้องบอกว่าก็ถือว่าดูดีนะฮะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด คัน Mazda ซี เอ็กซ์ สาม เนี่ยเดิมทีนะฮะการ์ซิ่งคิดว่าเขาจะเปลี่ยนหรือว่าจะเลิกผลิตไปแล้วนะฮะแต่ว่าเอาจริงนะยอดขายยังถือว่าดูดีนะครับยังขายได้เรื่อยนะครับทาง Mazda เองก็ยัง ถือว่าเป็นตัวที่ขายต่อเนื่องแล้วกันนะฮะก็เลยยังไม่ได้มีการยกเลิกการผลิตและจัดจำหน่ายในปัจจุบันนะครับนี่มาดูที่อันดับสี่นะฮะเริ่มเดือดขึ้นมาแล้วครับก็คือ Nissan Kicks Nissan Kicks มียอดขายเดือนสิงหานะฮะอยู่ที่สามร้อยสี่สิบแปดคัน อ่า Nissan Kicks นะฮะโอ้โหต้องว่ายอดขายเนี่ยถือว่าหายไปพอสมควรนะครับอ่าแต่ก็ยังถือว่าดูดีอยู่นะฮะในกลุ่ม Bsuv เนี่ยถือว่าขายแบบเออเยอะพอสมควรนะฮะนี่ถ้าไม่นับอันดับต้นๆนะถือว่า Nissan Kicks เนี่ยขายเยอะกว่าเพื่อนนะครับอ่าแต่พอมาดูยอดขายรวมแปดเดือนเนี่ยมีมากถึง สามพัน แปดร้อยสิบสี่ คัน อ่าซึ่งต้องบอกว่าก็ถือว่าดูดีเลยล่ะนะฮะทางด้านของแบรนด์นิสสันนะมีหลายๆรุ่นนะครับแต่พอมาดูยอดขายรวมเนี่ยนิสสันคิกเนี่ยถือว่าเป็นใช้คำว่าเดอะแบกเลยนะครับทางด้านของแบรนด์นิสสันณปัจจุบันนะฮะเป็นรถที่น่าใช้นะครับเป็นไฮบริดนะครับแล้วก็เป็นรถที่ราคาไม่แพงน่าใช้จริงๆทีนี้มาดูที่อันดับสามนะครับอันดับสามก็คือ Toyota Corolla Cross ทำยอดขายเดือนล่าสุดได้ที่ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า คันโอ้โหถือว่ายอดขายเนี่ยดูดีแบบมากๆเลยนะครับอ่าณปัจจุบันนะฮะตัวยอดขายเนี่ยโอ้โหต้องว่ารุ่นไหนเนี่ยขายเกินพันคันต่อเดือนเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ Toyota Corolla Cross เดิมทีนะก่อนหน้านี้จะขายเดือนหนึ่ง สองพัน กว่าคันนะครับ อ่าแล้วพอมาดูทางด้านของตัวยอดขายรวมนะครับมีมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยเก้าสิบแปด คันอ่าต้องบอกว่าก็ถือว่าขายเยอะแบบมากๆนะครับอันนี้คือยอดขายแปดเดือนนะแต่จริงๆแล้วทางด้านของ Toyota Corolla Cross เนี่ยถ้านับนะฮะกลุ่ม segment นี้นะนี่คือเบอร์หนึ่งนะครับยอดขายเนี่ยโอ้โหคนอื่นเขาตามไม่ทันนะฮะแต่ว่าปีนี้นะครับอาจจะด้วยโมเดลอาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับหลายๆท่านก็เลยอาจจะไปเรียกซื้อรุ่นอื่นว่าอย่างนั้นนะครับนี่มาดูที่อันดับสองนะครับ อันดับสองก็คือ Honda เอช อาร์ วี Honda เอช อาร์ วี นะครับทำยอดขายเดือนสิงหาได้ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คันนะครับต้องบอกว่าตัวยอดขายเนี่ยแรงต่อเนื่องเลยนะฮะทางด้านของ เอช อาร์ วี เนี่ยรูปร่างหน้าตาเท่นะฮะราคาไม่แพงนะครับเดิมทีเนี่ยจริงๆเขาขายเดือนนึงประมาณ สองพัน กว่าคันนะครับแต่ช่วงนี้ก็อาจจะ drop ๆลงมาหน่อยนะฮะด้วยภาวะหลายๆอย่างนะครับแล้วพอมาดูยอดขายรวมแปดเดือนนะครับ เอช อาร์ วี เนี่ยมีมากถึง หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบสอง คันนะครับโอ้โหนี่ยอดขายนี่ต้องบอกว่าถ้าปีนี้นะกันเรสซิ่งมองว่านะฮะอันดับหนึ่งทางด้านของกลุ่ม Bsuv เนี่ยก็น่าจะเป็น เอช อาร์ วี เนี่ยครับยอดขายรวมนะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันนะเพราะเจ้าอื่นเขาก็เบียดเบียดมาแล้วนะครับ อ่าทีนี้เรามาดูที่อันดับหนึ่งนะครับอันดับหนึ่งเนี่ยกันเรสซิ่งขออนุญาตเอามารวมเลยนะครับในกลุ่ม Bsuv ก็คือ บี วาย ดี Atto สาม ทำยอดขายเดือนล่าสุดได้อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ คันนะครับอ่าต้องบอกว่าโอ้โหไม่น่าเชื่อนะครับว่าทางด้านของรถ อี วี นะครับรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับจะขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งในตลาดประเทศไทยเราซะอย่างนั้นเลยนะฮะและนี่โอ้โหต้องบอกว่ากลุ่มเนี้ยเขาสู้กันเดือดเลยนะครับรถญี่ปุ่นนะครับโอ้โหซัดกันมันเลยนะครับกลุ่มนี้อ่าแล้วพอมาดูยอดขายรวมนะครับมีมากถึง หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสิบสี่ คันในแปดเดือนนะครับอันนี้คือยอดจดทะเบียนนะครับไม่แน่นะฮะยอดขายรวมเนี่ยเอาจริงนะฮะ หนึ่งหมื่นสี่พัน พอๆกับ เอช อาร์ วี แล้วนะครับแล้วมารอรอรอดูทางด้านของปลายปีนะครับเหลืออยู่ที่ประมาณสี่เดือนนะแล้วในช่วงของงาน Motor Expo ด้วยนะครับมารอดูแล้วกันว่ารถ อี วี กับรถไฮบริดเนี่ยรุ่นไหนจะขายได้ดีกว่ากันนะครับโอ้โหปีนี้นี่น่าจับตามองจริงอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ